การให้ทานเนี่ยที่มีผลน้อยมีผลมาก พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าการให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานนั้นก็จะมีผลร้อยเท่า การให้ทานกับคนทุศีลคือคนไม่มีศีลนั้นก็จะได้พันเท่า การให้ทานกับคนมีศีลก็จะได้แสนเท่า การให้ทานกับผู้ที่ปราศจากกามได้แสนโกฏเท่า และการให้ทานกับพระอริยะนั้นก็ได้บุญมาก นับไม่ได้ประมาณไม่ได้ แต่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า ถึงแม้ว่าเราเองจะทำบุญให้ทานกับพระอริยะ อย่างเช่นเราทำบุญกับพระโสดาบัน ก็จะมีผลมากกว่าทำบุญกับคนทั่วไป เราทำบุญกับพระสกทาคามีก็จะได้บุญมากกว่าพระโสดาบัน หรือเราทำบุญกับพระอนาคามีก็ได้บุญมากกว่าพระสกทาคามี เราทำบุญกับพระอรหันต์ก็ได้บุญมากกว่าการทำบุญกับพระอนาคามี หรือการทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ได้บุญมากกว่าการทำบุญกับพระอรหันต์ หรือการทำบุญกับพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า คือการทำบุญกับพระพุทธเจ้าก็จะได้บุญมากกว่าการทำบุญกับพระปัจเจกพุทธเจ้า หรือการทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขก็ได้บุญมากกว่าการทำบุญกับพระพุทธเจ้าอีก หรือแม้แต่การสร้างวิหารถวายสงฆ์ก็ได้บุญมากกว่าการทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข หรือการถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ก็ได้บุญมากกว่าการสร้างวัดหรือการสร้างวิหารถวายสงฆ์ หรือถ้าจะสูงกว่านี้ก็คือการรักษาศีลห้า ก็ยังได้บุญมากกว่าการถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ และยิ่งสูงขึ้นไปอีกก็คือการเจริญเมตตาจิต แม้เพียงสูดดมของหอม พระพุทธองค์บอกว่าก็ได้บุญมากกว่าการรักษาศีลห้าอีก หรือถ้าอยากได้บุญมากที่สุดก็คือให้เจริญอนิจจสัญญา แม้เพียงแค่ลัดนิ้วมือก็มีผลมากกว่าการเจริญเมตตาจิตอีก ฉะนั้นก็ต้องมาดูว่าการที่เราทำบุญ เราทำบุญด้วยการให้ทาน หรือทำบุญด้วยการรักษาศีล หรือทำบุญด้วยการเจริญภาวนา เพราะถ้าเราทำบุญให้ทานอย่างเดียวโดยไม่รักษาศีล ผลบุญก็อาจจะน้อย แต่ถ้าเรารักษาศีลด้วยก็จะมากขึ้น และยิ่งถ้าเราเจริญภาวนาด้วยก็จะยิ่งมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ก็ลองให้ทานรักษาศีลและก็เจริญภาวนาด้วย เพื่อชีวิตของหลายๆท่านเองจะได้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีครับ